วัดหายโศ
หายโศก
กอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ช่องสาวในเมืองสว่างกับช่องจำลองลิงงาน Channel ค่ะ มาแวะกราบ หลวงพ่อใหญ่ค่ะ วัดหายโศก ที่นี่คืออำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะคะพูดแม่น้ำโขง พูดน่ะร้านไปแล้วลงแม่น้ำโขงน่ะน้ำร้านคน <laughs> ตามไปตามไปโอ้คลองใหญ่พ่อ มีคลองใหญ่ด้วยเด็กๆเห็นคลองใหญ่ไหม อย่าลงน้ำนะพอดเพิด พอดเพิด เฮ้ยอย่าลงไปอย่าลงไปนะ ดูแค่น้ำจะลงไปเหรอ รอยายก่อน รอยายก่อน ฮะ มัน อ๋อมันมีทางเดินอยู่ มันเขาให้เดินไปได้ไหม อ๋อ ลองสิ มันเป็นแพต้นน่ะ แพเวลาไปขึ้นเรือ เวลาเรือมารับเราจะไปตรงรอยายก่อน ไปด้วยกันเผื่อตกยายจะได้เอามือดึงไม่ทัน <laughs> เพิดเพิดรอก่อนรอก่อนอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง รอก่อน น้ำโขงนะ ลงไปนั่นคือหาไม่เจอเลยนะ800ชาติเลยนะอย่า มันจะลื่น
แม่น้ำโขงมันลึกเท่าไหร่ 800 ถ้า800 เมตร โอ้800 กิโลเลยเหรอ มันลึกเกินไปไหม
มันไหลด้วยไง อันนี้เขาเรียกว่าแพ
มันไม่มีทาง
นี่คือแม่น้ำโขง
มันไม่มีทางลงไป
เออ ไม่ มันร้อน เวลาเรือมารับคนใช่ไหม มันก็จะมารับตรงนี้ คนก็จะเดินมาแล้วก็มาขึ้น
เนี่ย
เพราะว่ามันรับใกล้ฝั่งไม่ได้ไง
เปิดแบบเนี้ยโอ้
แล้วมันก็จะระวัง มันก็จะลอยขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะแพ ถ้าน้ำขึ้นมันก็จะลอยไปด้วย น่ากลัวไหมคะ อันนี้คือน้ำโขงหน้าฝนมันก็จะแดงๆหน่อย
แล้วตรงไหนอ่ะที่มันจะเปิดให้เรือ
ฮะ
ตรงไหนที่คนจะขึ้นได้เอาก็ตรงนี้ไง
ก็ปีนขึ้นเลยแหละ เรือมันจะสูงสูง หรือเขาจะเปิดตรงไหนก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ไม่มี
ก็ตรงนี้ไงอันนี้มัน
อัน นี้ ฝั่งโน้นคือประเทศลาวสปป.ลาวนะคะฝั่ง
ปวด ก็ตรงนี้เพิร์ด อันนี้อ่ะมันเป็นเชือก
เออ ใช่
มัดไว้
มัดไว้
โอ้ย
ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อน
มันลอยได้ไงอ่ะ
ไหว้พระให้หายทุกข์หายโศก ให้พอดรวยๆเลย ให้เรียนเก่งๆเลย
มันลอยได้เพราะว่าข้างใต้นี่ไงเพราะว่า
มันมีถังไง
พอไปถึงมันก็จะถึงน้ำมันก็จะตก
เออ ตรงนี้ได้เลยนะน้ำอ่ะบางทีน่ะ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมนี่มาทางนี้มาทางนี้ เออ
ถ้าน้ำมันขึ้นมาถึงตรงนี้ได้
ใช่ แล้วอันนี้ก็จะลอยขึ้นมา
ลอยมา
ลอย
มันขึ้นมา
หลังจากที่เฮาลงไปชมวิวแม่น้ำโขงนะคะ ลงเบิงแพ วันนี้สิพาไปไหว้ หลวงพ่อใหญ่วัดหายโศกค่ะ ป่ะ แซมเพิร์ดเราไปกันเถอะ ตรงนั้นก็เป็นศาลาชมวิว นี่ค่ะเป็นทาง ไม้ผุพังแล้ว
เข้ามาจอดตอนไหน
เข้ามาจอดทิ้งไว้มันพังแล้ว ระวังขา
วัด
วัดหายโศ
หายโศก
กอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
โอเค
ริมแม่น้ำโขง ไป รองเท้าค่ะ ว่าจะรู้แล้ว ระวังขา
นี่แหละ
ไปบอกให้ได้เลย
ไหว้เจ้าแม่กวนอิม
สวัสดีครับ
มากราบลงตรงนี้ครับ
โอ้พอสนอนพอสนอน พอเนี่ยพระวันพระ
พระอะไรบ้าง
โอเคนี่แหละคือพระของวันพอส นี่คือพระพอสพระโนวัน
มาจุดเทียนจุดธูปก่อนเร็ว
มาดูนี่พระนอนมันน้อยมัน
จ้า
ดูหน่อยว่ามันทำมาจาก
ยายจุดธูปอยู่มาดู
อันนี้คือพระของวันพอส อันนั้นเกิดพอส
นี่ยายจุดธูปก่อน
เรายังเหี่ยวเพื่อมา
เรื่องโชคเรื่องลาภทำมาค้าขายหน้าที่การงาน
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วก็ตีฆ้องบอกเพิ่นสามเทื่อเด้อ
วันนี้เอาไปทำของพ่อแม่
โอ
ค่ะ
้สาธุสาธุ
เพราะว่าวัดหายโศกนี่มันมีทั้งหมดสามวัด
โอ
ครับผม้อืม
ค่ะ
วัดหายโศกวัดแรกที่อยู่เวียงจันทน์
อื
แรกอยู่เวียงจันทน์
วัดที่สองนี่ที่อยู่ในเมืองหนองคายแต่วัดหายโศกนี่ เป็นแห่งที่สามบ้านสังคมตรงข้ามกับเมืองสังทอง
ครับผม
จ้า
ครับผม
อันเกาะนี่เป็นของเขาด้วยนั่นน่ะ
ฮะ
ข้ามเกาะนี่ไป
โอ้
อันนี้มันเป็นเกาะกลางน้ำ
เกาะกลางน้ำแต่ว่ามันเป็นฝั่งอันสปป.ลาวบ่ค่ะ
เกาะทุกเกาะในลุ่มแม่น้ำโขง
โอ้
ตามสนธิสัญญาของเขาที่เฮ็ดไว้นี่เป็นของประเทศลาวหมดคือเขาแบ่งเขตกันตามร่องน้ำลึก
อืม
หลังจากข้ามเกาะนี่ไปแล้วมันสิมีน้ำโขงแล้วก็จังข้ามน้ำโขงไปเป็นฝั่งนั่นเป็นเมืองสังทองสังทองแล้วศรีโคตรแล้วก็ไปเวียงจันทน์
โอ้สาธุสาธุ
สาวเมืองสว่างพามา ไหว้พระประธาน วัดหายโศกนะคะนี่อยู่ในอุโบสถอันนี้คือ พระหายโศกองค์จริงนะคะพระประธาน แล้วก็ทางนอกก็จะเป็นองค์จำลองสร้างไว้ใหญ่ใหญ่ หลวงปู่เพิ่นว่ามาอธิษฐานมาขอ พรให้ประเสริฐให้หายทุกข์หายโศกในที่นี่ เพิ่นสร้างงามงามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามช่องสาวเมืองสว่างกับช่องจำลองมีเงิน Channel นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หลวงพ่อหายโศก
แล้วนี่มันต้นอะไรเหมือนสไปเดอร์
ฮะ เขาเรียกว่าแก้วที่แก้วสารพัดนะ
มันลูกแก้วมันใหญ่จัง แล้วลูกแก้วมัน
แก้วสาร หลวงพ่อใหญ่วัดหายโศกค่ะ ไป ใช้เพิร์ดเราไปกันเถอะ ตรงนั้นก็เป็นศาลาชมวิว ไม้
เข้ามาจอดตอนไหน
เข้ามาจอดไว้มันพังแล้ว ระวังขา
สวยใส ไร้พุง ต้องนี่ 9D ไฟเบอร์รสองุ่น
เออ
ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ ดื่มกาแฟ9D 9D Coffee Plus 33 in 1 นะคะ เป็นเบาหวานเป็นความดัน ไขมันอุดตันเส้นเลือดกะดื่มได้ค่ะ เป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานนะคะ ดื่มแล้วสดชื่น สบาย